ฮัลโหลมาแววมาแววนี่อะไรมา มฤตยูมา FC คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวงชาวราศีกุมภ์นี่ กุมภ์นี่เจ้าพ่อราหู เมื่อมฤตยา มฤตยู เมื่อมฤตยู มาทับ ภพพันธุ และย้ายมาจากสหัชชะในวันที่ 8 มีนาคม ยาวไปถึงที่ 14 กรกฎาคม ปี 2572 คุณจะบ้างานสุดๆนะ คุณจะมีการจัดการ เกี่ยวกับบ้านช่องห้องหอ จะมีการ เขาเรียกอะไรอะ ปฏิวัติใช้คำนี้ปฏิวัติการพัฒนา การเงินนะ คุณจะ มีการเข้าไปจัดการเกี่ยวกับเรื่องมรดก แล้วก็คุณต้องระวังเรื่องสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ ที่เป็นเพศหญิงนะคะ คุณต้องระวัง เรื่อง การจัดการธุรกิจธุรกรรมของคุณขอให้ทำอะไรก็ตามในการเซ็นสัญญาให้เกิดก่อนวันที่ 19 เมษายน นะคะคุณยังมีเวลาอีก 2 เดือนเนาะมฤตยูมาอยู่ที่พันธุมาจากสหัชชะย้ายมาตรงเนี้ย มันต้องระวังเรื่องทรัพย์สินเงินทอง นะถ้าเราจัดการดีอ่ะมันก็จะกลายเป็นเพิ่มพูนแต่ถ้าเราจัดการไม่ดีมันก็จะกลายเป็นเสียหายนะคะมฤตยูที่ทับ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นเจ้าของภพพันธุ ครอบครัวมีความมั่นคง ความสุขรอบตัวคุณ ถ้าคุณเป็นคนกตัญญู นะคะเส้นทางชีวิตของคุณจะเดิน ไปด้วยกลีบกุหลาบนะแต่ถ้าคุณเป็นคนผิดคำพูดโลภมากไม่รักษาสัญญาเป็นคนทรยศต่อเพื่อนเป็นคนที่ ทรยศต่อครูบาอาจารย์ชีวิตคุณจะพังคุณจะโดนปวกแทะเหมือนบ้านที่ปวกกินชีวิตคุณก็จะมีปวกเข้ามาแล้วก็มาแทะจนคุณหมดเนื้อหมดตัวไปเหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องบ้าน คุณต้องระวังเรื่องท่อน้ำแตกนะเรื่องปวกกินบ้านเรื่องถ้าคุณเป็นคนที่ละเอียดหน่อยคุณต้องดูเวลาช่างมาทำงานเนี่ยบางทีเขาทำแล้ว ไม่เรียบร้อยพอเกิดความเสียหายขึ้นมาทีหลังเนี่ย มันกลายเป็นเสียหายเยอะนะคะ ใครที่เป็นเพศชายก็ระวังญาติป่วยนะคะแล้วต้องระวังเรื่องชู้สาวทำให้ชีวิตพังด้วยมฤตยูมาเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงปรับปรุงปฏิวัติ มันทำทุกอย่างจนเรางง แต่ถ้าเรารู้ทันดาวเราก็จะไม่งงเราก็จะไปตามเขา เขาพาเรารวยเราก็รวยตามเขา แต่พอเขาพาเราเจ๊งเราก็ไม่ไปดิเราก็ถอยหลังดิใช่ไหมนะรู้ทันดาวเนี่ยชีวิตยังไงก็รอดปลอดภัย ชาวกุมภ์อย่าลืม ฟังคลิปนี้แล้วก็ไปฟังคลิปของดาวเสาร์ ที่พี่ทำไว้ให้แล้วเอามาประเมินวางแผนในการใช้ชีวิตนะคะว่าพี่ เตือนอะไรบ้างแนะนำอะไรบ้างอะไรเป็นเรื่องดี นะเราก็ทำนะคะอะไรที่เป็นเรื่องไม่ดีเราก็ระวัง แค่นี้เองทุกสิ่งทุกอย่างก็จะรอดปลอดภัยไปได้ ขอบคุณนะคะขอบคุณชาวกลุ่มที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้วันนี้ไปก่อนขอให้โชคดีค่ะ